สิบห้าก็ออกศูนย์ห้าเท่านั้น
บอก
บ่แม่นผัวเลย
ยินบ่ยายห้ามพื้นผัว
บ่เว้าพื้นนี่เว้าใส่หน้า
บ่ว่า บ่ให้ได้ยินเลยว่ะ
แม่นคือไอ้
อ่าสวัสดีค่ะ
ไอ้บุญธรรมแล้วว่า
ตามนัดตามสัญญาค่ะ
เรียกไอ้เรียกเรียกหยังก็เรียกด่าผัว เรียก เรียกจมให้ผัว
พอเฮฮานัดปล่อยวันนี้นะคะ นัดปล่อยจับคู่ให้ เพราะว่าเมื่อวานเราฝันเด็ดเราปล่อย เลขวิ่งมาหาตัวเดียว
ฮัลโหลจ้า
เมื่อนี้ นัดจับคู่
ก่อนที่ฝันแม่นก็บ่มีอิหยังเกิดขึ้นแม่นบ่ปล่อยฮะ
บ่บ่
อยู่จ้า ทำงานอยู่ ติดต่อหยังจ้า
ฝันเจว่ะปล่อยฮะ
โอ้ยกินลาบ
เอายังบ่ไลฟ์สดอยู่ค่ะกำลังสิไลฟ์อยู่แม่จ้าแม่
กินลาบ
นี่กำลังขึ้น
จ้า จ้า
กินลาบเป็กเหล้าขาวเก่าล่ะติ
จ้า
อืม
ปกติธรรมดาเราบ่เฮ็ดอิหยัง บ่ขอบ่หยัง
อืมแล้วแต่เพิ่นสิให้
แล้วแต่เพิ่นสิเมตตา
ที่จริง แล้วแต่เพิ่นสิให้นี่แม่นเนาะ
อืม อืม แล้วแต่เพิ่นสิเมตตา แล้วแต่เพิ่นสิให้ เมื่อคืนนี่แฮงบู๊ยเสียงหมอลำก็คือมาดังคักดังแน่
ได้ฝันบ่เนาะติ
อือ หูเมียขึ้นมาตีสองบ่ตีสองตีสามนี่ล่ะ
โอ้เขาเล่นสอดแจ้งพุ่นเด้
เลยถาม
ฮัลโหลค่ะ
คนหลายเด้
ถามเราเจ้าได้ฝันบ่ล่ะตู้ว่าซั่น
ใช่ค่ะกำลังจะไลฟ์สด
มาฝันก๊อก คอนสิแจ้งเฮิรนแม่นฝันก๊อกได้ก็บ่รู้เดี๋ยวค่อยถาถามเรา
จ้าดูดูในไลฟ์สดเลยค่ะ ค่ะ
บอกให้เบิ่งในไลฟ์สดก็บ่เอาที่ เอฟ ซี ก็ได้
บ่ได้ยินจากปากพ่อย
เอาแล้วเนาะ
ฮัลโหลค่ะ
อ่าเดี๋ยวก็ได้เห็นเดี๋ยวก็ได้เห็น
เอาถ่าเด้อครับพี่น้อง
เอาไลฟ์สดแล้วเด้อ
อืมผู้เฒ่า
กำลังสิไลฟ์แม่สดแม่ค่ะยายเบิ่งในโทรศัพท์ได้บ่จ้า
ทำงานอยู่
กำลังเรากำลังสิขึ้นไลฟ์แล้ว เนี่ยละจ้ากำลังสิพร้อมจ้า จ้า
โทรศัพท์ทำงานแล้วมันก็รับบ่ได้เด้อ
อืม หาพี่น้องรอก่อนเด้อพอให้ห้าเราขึ้นไลฟ์สดให้ เอฟ ซี เราก่อน
เอามาค่ะ
เพราะว่าเราบอก เอฟซีไว้ว่าถ้าเบิ่งในไลฟ์สดของเรา
กดไลค์กดแชร์
เอฟ ซี ของเราก็ถ้าเบิ่งแต่ช่องเราเด้
แม่น
บ่ถามว่าเบิ่งช่องอื่นเลย <laughs> ว่าเพิ่นย้านเพิ่นเจอของปลอมว่าซั่น
เรื่องของปลอม
อืม
ความหมาย
อันนี้ก็ต้องเข้าใจเด้อจ้ะ
ง่ายมองไม่อยู่ไปนั่งหมองอื่น
มองนี่มันคับขัน เป็นหยังเราคือหันหน้ามาทางนี้เราว่าเคล็ด
เจ็ดมือนี่เจ็ด
เอาเคล็ดมื้อนี้เอาเคล็ด ฝันงวดที่
เอาเคสสามตัวบ่
อืม
เจ็ดสามตัว
มันงวดที่แปดแล้วนะคะ ผู้บางคนโทรมากับว่าได้น้ำทุกงวดเลยอู้ดีใจน้ำเพิ่น
เก่งอยู่ดีเนาะ
จ้า ก็ถือว่าเพิ่นเพิ่นเสือเฮาลางคนก็ว่ามันออกแล้วเนาะงวดออกศูนย์สามสามศูนย์น่ะ
เก่งอยู่ มันเก่ง เอฟ ซีพอยห้านี่เก่งเลย
พอ อืม เก่งเก่งมาก ๆ เลย
แต่เฮาอยู่กับพอยห้าก็ยังบ่ได้
อยู่ที่ดวงคือเก่าล่ะ ทั้งเก่งทั้งเฮงแล้วก็ดวง มานำกัน
หารอสักครู่นะคะ รอพ่อเฮฮาก่อน
อ่ะร้อยสามสองพันเด้อ
โอ้ย
โอ้ก็จวดแท้
เด็กตั้ง
ก็จวดแท้ อ้าวพี่น้อง
นึกว่าคน
กด
พี่น้อง
รอ
ไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ในเด้อ
เอฟ ซี นะครับเบิ่งทีมงานไปก่อนนะครับคอยห้ากำลังขึ้นไล่สดครับ
นั่งใส่บาทเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งหันคือเก่าเก้าอี้แล้ว
นั่งวาง
เก้าอี้ไปนั่ง
ว่าหันหน้าขึ้นไปทางทิศเหนือนะ
กล้องอยู่ทางนั้นเด้
โอ้ นั่งนั่งนี่ก่อน
<laughs> จังว่าหมองนี่บางหันมันบ่หลายคน วันนี้มันหลายคนก็สิได้เปลี่ยนมุมเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเด้อจ้าเดี๋ยวขออนุญาต
ฮัลโหลจ้า
ที่แรกผมว่าติดประเทศไล่สดลงซื้อ
ยังกำลังค่ะกำลังรอดูในช่องเลยค่ะกำลังเริ่ม
ความ
สำหรับ
ความ
ที่มาก
มันย้อนแสงบ่
บ่มืดดอก
ต้องย้อนแสงอยู่นั่นล่ะ
มาแล้ว
โอ้ไปแล้วซึ่งเพิ่นบ่ไลฟ์สด สองพี่น้อง
พูดมันไปอักอึกอักอึกอักอยู่
อักอึกอักอึกอักอยู่พุ่นแล้ว
อืม
ใช่ล่ะ
ตั้งปลาเผา
อ่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์เด้อแชร์ไปเห็นน้ำกันหลายๆจ้างวดนี้งวดที่แปดแล้วนะคะงวดที่แปดแล้วค่ะ
กดไลค์กดแชร์
เข้ามาได้ยังไงแต่ตัวเราเราก็เงิดทำลายสถิติ สถิติเราเคยห้างวดติด
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้มันเข่างวดที่เจ็ดแล้ว
มา
เข่าตรงแน่กลับแน่นะคะพี่น้องก็ถือว่า
จ้า
เอามาเบิ่งกล้องให้หน่อยเด้อ
เข่าคือเก่านั่นแหละ
เบิ่งในช่องเลยค่ะกำลังไลฟ์สด
มันสูงไหม
ไล่สวนแล้วครับไล่สวนแล้ว
เลยตอนนี้เพิ่นกำลังยากไลฟ์สดอยู่ค่ะเพิ่นกำลังเริ่มขึ้นไปเบิ่งในเฮฮาพารวยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไล่สด
ไล่สวนแล้วครับ
สูงบ่
จ้า
ไล่สวนแล้ว ขอเก้าอี้หน่อยเด้อ ขากล้องให้หน่อยนิดนึง
นั่นเด้อันนั้นห้องไฟน่ะนั่นนั่น ของยายนวลบ่
เอาบังแดดจังหน่อย
นี่ของใครเป็น น้องไม่น้อยบ่
เออนั่นใส่น้ำกันนะเพิ่นหลายๆอัน เอามาโหลดเอามาใส่โหลด
พี่มาใส่น้ำขาพี่ค่ะ
อืม บ่อืดดอกก็หากอก
มาฟังเราฝันกันพี่น้อง
ไป
เพราะว่าได้นัดวางสั่นแล้วนะครับ
บ่มืดดอกบ่มืดดอกได้อยู่
เบิ่งกล้องอะไรนะสุรศิลป์ มามาเอามาใส่พุ่นขากล้องขาหนึ่ง ใส่น้ำกัน
อืม
ตรงบ่
อืมอ้าวคนใดอย่าเพิ่งโทรมาเด้อจ้า
อืม มาพี่น้องกำลัง
เอาเนี่ยจะไปหยิบโทรศัพท์ไป
นี่มาเบิ่งในช่องเอา
มาฟังรายละเอียดมาฟังรายละเอียดพี่น้อง
ปาดมือนี้เราฝันเด็ดเป็นตะใจคืนนี้ลีเด้อ
เด็ดเป็นเด็ด
อืม
เห็นปัดเห็นปัด
ขาดปัดเลยเมื่อนี่
จน จนว่าสิซื้อพุ่นแหล้วคันเพิ่นบันหามซื้อบาด
จนอยากซื้อ
อย่าซื้อบ่ต้อง
จนอยากซื้อ
จนอยากซื้อเอาแล้วที่มันน่านได้น่าน
ซื้อ
อืมน่านได้น่านดีเด้
ดีเลยติ
อยากเล่นเองแล้ว
อืมถือบ่ถือก็ตามมื้อนี้
ขึ้น
พุ่นแล้ว
นี่เด้
จนว่ามั่นใจเท่าไหร่กว่า
เก้าสิบกัก
เก้าสิบ
ใจเป็นล้าน
กักไว้ซื้อดินั่นเก้าสิบ
ที่จริง
อืม
ที่จริงเราบ่เคยว่าฮอดเก่า
คือเว้าเป็นแต่อยากลงทุนนั่นเถอะเนาะบาท
อย่าซื้อเด้อผู้ใดบ่
กักไว้ซื้อ
<laughs> เนี่ย
อืม
สกัดไว้แล้วห้ามสิ
ห้ามซื้อนะเพิ่นมันสิบ่หมานบ่
นี่ล่ะ ผู้ว่าเคยซื้อห้ามซื้อบ่นี่ละนี่ละ
ห้ามซื้อให้เอฟซี เพิ่นซื้ออันไทเฮาซื้อมันสิ
ถ่ายเฮียอย่างเดียว
มาฟังเอามาย่ามจังหนึ่งคือมาอยู่พี่บัดนี้คือมาอยู่ข้างข่อยมาพี่ทำไม
ย่านเป็นซ่องปลอม
อ๋อแล้ว เอาให้มันเป็นซ่องแท้
ซ่องปลอมที่เจ้าอยู่ทั้งข้าง
เป็นซ่องแท้ก่อน
มันสิครอบโม่นั่นแหล้วโม่มีลิขสิทธิ์
นี่มันเห็นมองนี่ข่อยเห็นบ่
ผู้ใด
กูอยู่ทั้งข้าง
โอ้ยเนาะ
คันซุ่มผู้ใดกดลิขสิทธิ์ไว้ไปอยู่ใกล้เขาเจ้าบ่ได้เดิ
ไปฆ่ากันไป
อยู่ใกล้ก็บ่เป็นหยังดอกบ่กดรายงานดอก
ฆ่ากันไปโกดเอาเห็นหยัง แหงเห็นละแหงเห็นนั่นเขาขึ้นมาหังบ่เอาดิ
มันขึ้นรถ
อืม
นี่ก็สีเนี่ยมันวงแคบให้เพิ่นเอาไปรด
อืมยังว่าพ่ออั่นผู้ใดบ่ทันกดอย่ากดนะว่า
ให้เพิ่นเดียนสายเอาก็โลด
อันนี้มันบ่รู้มันเลยได้กด เอาโทรศัพท์ให้นี่
ของเราของ
เนี่ย
เอามาครบแล้วเนาะ
อ่ะเริ่มเลย
เอาสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับในไลฟ์สดนะครับผม
ไปค่ะ
สวัสดีครับ
เปิดประตูนะว่าซั่น
ไอ้นิดไอ้นิด ครับ
ผู้ใดล่ะ
พอสินยัง
โคตรมองได้ล่ะ
นิดนิด
นิดนิดนิดนั่นน่ะปุ่มนั่น
นิด อันนี้อันนี้
ปุ่มสีน้ำตาลนั่นละ
โอ้โห
เอาตามนัดตามสัญญาเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกสิบแปดนะครับเอานับจากนี้ขึ้นไปพุ่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคานเจ็ดมือนี่เป็นมือที่แปดนะครับแนวทางก็คือแนวทางนะครับแนวทางนะครับว่ามันว่าจะแม่นไปตลอดว่าว่าจะถูกไปตลอดพี่น้อง เอฟ ซี ให้ท่องจำคำนี้ไว้นะครับบ่แมนบ่ใช่อยาว่าให้พลอยห้าเด้อนะครับบ่แมนบ่ใช่อยาว่าให้พลอยห้านะครับพลอยห้ากับบ่รู้คือกันว่าจะออกตัวใดมันเป็นแต่เพียงว่ามันอาจจะเป็นอ่าช่วง
อืม
ช่วงของไทเฮาก็ว่าบ่บ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นให้ถือมาแล้ว
หากล้องแม่
เจ็ดงวด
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 จักแล้ว
ตำลาวหก
ตำเล่าหกให้ว่าตำเล่าหกจะไปรัฐบาลหนึ่ง
รัฐบาลไทยหนึ่ง
ไปริม
ครับมือนี้เป็นมือที่แปดที่พลอยห้าให้แนวทาง นะครับ พี่น้องก็ พิจารณาตนเองเออลืม
อืม
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่มีน้ำจิตน้ำใจนะครับน้ำซ่ากาแฟนะครับผม ขอให้ห้าว่าลืมบุญลืมคุณเด้อนะครับถ้าไม่ได้ดีก็จะนำมาฝากคือเก่าเหมือนเดิมนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ตั้งแต่ ต้นจนฮอดมือนี้นะครับก็ได้กินน้ำซ่าได้กินอ่า หมูกระทะย้อนอยู่ดอกนะครับ
ได้กินลาบงัวย้อนอยู่
กินลาบง้อย้อนดูช่วงนี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์พี่น้อง
นี่นี่มาใส่
หมูพวกเพิ่นก็ได้กินน้ำนะครับ
ช่วงสิสิ้นปีเนาะ
อืม
เพิ่นก็สิให้จนฮอดสิ้นปีพุ่นละ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เฮ้ยสิให้ไปจนตลอด
อืมเพิ่นสิให้ฮอด
เอาเฮา
กะ
สิ้นปีพุ่นละ
กะ
สุดแท้แต่ผู้เพิ่นหูแจ้งตาทิพย์สิซอยพี่น้อง เอฟ ซี เท่านั้นนะครับ คอยห้าบ่ได้ว่าเจ้าของนี่แม่นเด้ คอยห้าก็ยังเงิดคือกันเด้นี่
อืม
เงิดคือกันว่า เป็นไปได้ยังไงนะแต่ว่ามันก็เป็นไปแล้ว นะครับเจ็ดแล้วนะครับ อ่าเมื่อนี้เป็นเมื่อที่เจ็ดนะครับแนวทางตำลาวนะครับ
มื้อที่เจ็ดถึงมื้อที่แปด
ของมือมือที่แปดนะครับ
แปด
อืม
บาดนี้ เอฟ ซี ก็ถามคอยห้า รัฐบาลมีบ่สั่นมี แต่ต้องให้เป็นวันที่ พูดละใกล้ๆมือ
สิบห้าสิบหก
ครับคอยห้าไปเบิ่งปฏิทินแล้ว วันที่สองน่ะ มันเป็นทั้งวันศุกร์
อืม
มันเลยสิเป็นสับสนกัน
ทั้งตำลาว
เทิงตำลาวตำไทยในมือนั้น
อ๋อตำลาวเราก็
ตำลาว
หลัง
มื้อแลง
เฮาก็ต้องมาลุ้นก่อน หลังหลังจาก
รัฐบาลไทย
โอ้รัฐบาลไทยออกก่อนแม่นบ่
ก่อน
แม่น
เออแล้วเฮาต้องมาลุ้นรัฐบาลไทยก่อนนะครับ
อืม
หลังจากนั้น
สองหลังจากนั้นเฮาก็ค่อยว่าลาวกันไปอีกตำลาวอีกกันไปอีก
เอาเป็นช่วงช่วงไป
นี่คือวันที่สองบอกเรื่องวันที่สองสู่ฟัง
จ้ะ
จ้า
นะครับ เอาวกเข้ามานะครับแนวทางตำลาว วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกสิบแปดฟังฝันบ่พี่น้องฟังฝันบ่
ฟังค่ะฟัง
ฟัง
ฟังฝันในไร่สดเนาะ มาปกติแล้วพลอยห้าที่ได้มาหกเจ็ดงวดนี่ เอาฝันเป็นตัวตั้ง เอาฝันเป็นตัวตั้งเด้อ ค่อยได้มา แจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับรู้รับทราบมีแต่ฝันเท่านั้น ฝันขึ้นแรก ขึ้น
ขึ้นที่
ต่อหลังอันออก
ขึ้นที่ปล่อย
ขึ้นที่เก้าหาหาเก้าออกไปแล้ว
เลขวิ่ง อืม
นอนขึ้นนั่นมา ฝันว่าไปค่ายทงไห้ทงหน้าเนี่ยเลยไปเห็นหน้าแปลงหนึ่ง ไปฮอดอ๋อหน้าแปลงนี่เขาเจ้ามันคืองามแท้คือมันแต่อยากได้แต่ว่า ผู้น้องชายว่าเราสิขายอยู่หาหมื่นผู้น้องชายเขาน่ะ
อืม
วันนี้ไปฮอดไปเบิ่งผู้เห็นพี่ชายเอ้า สิขายหน้าไอ้รีบ่ ขายกันได้แสนห้า
ผู้เจ้าของ
ผู้เจ้าของผู้พี่ชายเขาน่ะ
จ้ะ
คนน่ะเป็นคนหมู่หนึ่ง
เจ้าของนา
หน้าคนหมู่หนึ่ง
ค่ะ
ห่วยแสนหาก็ซื้อได้อยู่นะว่าซั่นมันก็บ่ไกลจากหน้าเจ้าของบ่ได้เลยล่ะหน้าเจ้าของบ่อยู่จังซี่ทงสิขายบ่อยู่จังซี่โอ้ยย่างลัดมานี่ก็ได้ว่าซั่น
จ้ะ
มันอยู่ใกล้กันอยู่สิขายแสนหาว่าซั่นพอดีบัดเว้าจังซั่นแล้วสิบห้า
ลงท้าย
ลงท้ายสิบห้า
เลยบอกก็มาสิบห้า
ผู้
สิบห้า
ผู้ว่าสิบห้านี่
คนนั้นน่ะ
หูเมียเลยผู้อ้าย
ผู้อ้ายรึผู้น้อง อืม สิบห้าซะไปจั่งซี้แม่นบ่
บ่ว่าสะไปสิบห้า
โอ้
หูเมียเลยบัด
เมียเลย
หูเมียเลย
มีแต่หากับหา
ก็วางสั้นแล้ว
แสนห้า
อืม
กับห้าแล้ว
อืม
สิขายแสนห้า
บานนี้มาเมื่อคืนนี่ดินี่
เอ้า เมื่อคืนล่าสุด
ฝันเมื่อคืนนี้ ฝันมาไปพุ่นไปบ้านหนองย่าง
หมู่สิบ
หมู่สิบห้า
หมู่สิบห้า
อืม
ข้าเจ้าสาป่าอยู่จานจานสมบูรณ์ครับรถไถ
อืม
ผู้จานสมบูรณ์สาป่าป้าดป่าคือหลายแต่ว่าสั้นน้ำก็บกแล้วไปฮอดจานสมบูรณ์พอดีเห็นตู้ถือตู้ถือมามาว่าสั้นคิดว่าคิดว่าจานสมบูรณ์ปิ้งปลาไว้ถ่ายกินให้กินไปฮอดมันเป็นปิ้งปลาบัดบัดแม่นปิ้งไก่
อืม
นะบัดแม่นปิ้งไก่
อืม
ตัวก็จับหีบออกมามากัดเลยบัดกัดกินปิ้งไก่
กินปิ้งไก่ บ่เอาออกจากหีบเลย
บ่ออกจากเหียบเลย
เออ
อันนี้ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนล่าสุด
ฝันเมื่อคืน
ซ้ำนี่
ล่าสุดจำนี่เอ้าตัวเลขมา
ตีเป็นเลขอยู่บ่อันฝันเมื่อคืน
ตีบ่อันเมื่อคืน
กตีไปเรียกได้หมู่สิบห้าก็มันติดห้าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืม
เอาห้าเป็นหลัก
อืม
ได้โตได้แน่
เอา
รอรอแป๊บนึงครับ
ลุงเอะ
เอารอแป๊บนึงมา
บัดนี้มีโตได้แน่อันเว้าสู่เพิ่นฟังโลดอย่าเพิ่งโซ่
เออเว้า
อืมเอา
ก็ได้
เออ
อืมเมา
ก็พอ
ที่ที่จับคู่
กันตา
ครับ
ที่จับคู่มีกี่ตัว
ที่ตีได้น่ะ มี
วิ่งนะวิ่งต้องวิ่งสองตัวนะพี่น้อง
อืม
เพราะว่ามันมันหนึ่งกับหาเนี่ยมันมาซ้ำกันเลย
อืม
จ้ะ
อืมกันทุนเพราะว่ามันก็บ่ได้แม่นขนาดนั้นเนาะแต่ว่าความมักของพลอยห้าเนี่ยมักสิบห้าแต่ว่าบ่ได้วงกลมให้เด้ออยู่ในนี่นะครับ
ค่ะ
อ่าวิ่งหนึ่งวิ่งห้าห้ากับหนึ่งนี่มาพ่อๆกัน
ค่ะ
คันบ่มีห้ากับหนึ่งเฮาก็ต้องเอาเงินจบ
เพราะมันมาแบบนี้เด้ติ
อืมอืมแปดงวดแล้วล่ะพี่น้อง
ค่ะ
จับครู
เขากับเขาบ่เขากับ
สามตัวมีบ่
จับครูมีจับครู
สามตัวแปดหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้าจับคู่
สองตัว
สองตัวหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าห้าศูนย์ห้าสองห้าแปด
บ่วงกลม
บ่วงกลม
เพราะหยังเพราะหยังคือ
หกคู่หกหาง
เพราะว่าเอฟ
บ่วง
ซี ว่าคอยเอาแต่ตัววงกลมเจ้า
ส่วนมาก
อืมส่วนใหญ่
ซุ่มนั่นคอยตัดทิม
ก็เลยตัดปัญหาบ่วง
เพราะว่าพอยห้าให้ให้ถือกอยู่แต่ว่า เอฟ ซี บ่เอา
บ่ถือ
บ่อยากได้ยินคำนี้
อืม
อืม
เอาเบิ่งได้บาท
ครับ
ครับ
เอาแวบๆ
เบิ่งเอาพี่น้องตัวใดมันมาแห้งก็กันนะครับ ตัวใดมาแห้งก็กันอยู่ในนี่พิจารณาเอาเองได้ เอฟ ซี เด้อนะครับ ไม่มีวงกลมให้นะครับ วงกลมให้ทั้งสอง
ส่วนตัวพ่อให้ห้ามักตัวใดครับแม่นี่
นี่แหละสิบห้านี่แหละ
สิบห้าได้ครับ
สิบห้าชัดเจนเนาะ
แต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวเลขโอ้หลุดหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะเดี๋ยวก็เขียนยังได้แทนที่สิเขียนเลี่ยงๆกันจังซี่ถ้าเจ้านี่เลยสับสน
จักแล้วเขียนนำมันพ่อเขียนนั่นล่ะ
เอ้าพ่อเขียนยังพ่อเขียนเลี่ยงอยู่ดิ
พ่อเขียนลายยาวเนาะ
เอาบ่เป็นหยังดอกเพิ่นปองอยู่
เออมันก็ชัดเจนอยู่ปานนั่นล่ะ
ต้องเขียนหนึ่ง ต้องเขียนหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าห้าศูนย์ห้าสองห้าแปด
อืม
ตาไล่ด้วยบ่นี่ เอฟ ซี ตาไล่เอาว่าเหมือน
เอา
โอ้
บ่ไล่ดอก
สี่มอง
สิลายมาตั้งไสมันก็ชัดเจนปานนั้นตัวผู้ใดบ่เห็นก็
เอา
สี่
แล้วแต่
ต้นตำ
มองหนึ่งหาให้แน่
เราเด้อ
เอาต้นฉบับฮะ
พ่อให้ห้า ซื้อหมอสี่มองหนึ่งหาให้แน่ค่ะ
หกหางนึงดอกพี่น้อง
นี่
แต่บ่เห็นก็เรื่องของเพิ่นแล้วบัดนี้ปานนี้บ่เห็นเนาะ
เนี่ยมาทั้งทีสักหน่อยนะเด้อเอาครับพี่น้อง
เอาไปทั้งสองปอน
นี่แคปแคปแคปมามาทั้งสองปลอมแน่
ชอบห้าแปดชอบตัวใดก็เลือกเอาโลดค่ะ
นี่
แต่ว่าก็เฮาบอกอยู่ว่าให้ซื้อทุก
อืมเรื่องนั้นนะ
อันนี้คือกันทุนเด้อรูดนี่
โตว
ให้เอาทุกตัวบนล่างไปกลับด้วยนะครับ
สายวิ่งสายรูดเพิ่นก็มีอยู่ นะครับ
เห็นตัวเลขบ้างนี่
สายวิ่งสายรูดนี่กันทุนได้นะครับ
กัดไก่กินก็เก้าเก้าว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้สิบมาทั้งบนทั้งล่างผมมือนี่
อืม เอา
บ่แน่แหละ
เอาอันนั้นก็ให้ เอฟ ซี แปลเอาฟังแล้วก็แปลเอา
ไปเอาเองนะครับ ไปเอาเอง
แปดเก้าหรือเก้าเก้าก็แล้วแต่
นี่เขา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 บอกตรงๆตัวนี้นี่
ใส่
นี่
เขาบอกตรงๆตัวใดก่อน
หนึ่งห้า
เพิ่นบอกตรงตรงตัวไหนครับ ตัวไหน
สิบห้าเด้
สิบห้าสิบห้าพี่น้อง
อืม
บอกตรง
อืมบอกตรงๆคือสิบห้า
ก่อนก่อนสิจบเว้ากันเคลียร์กันแล้วเขาว่าจั่งใดก่อน
เขาสิขายแสนหา
จ้า
แสนหามันเป็นศูนย์หาบ่
อืม
สุดแท้แต่นะครับ แต่ว่าบัตรแล้วแล้วสิบห้าเนี่ยก็วางสิ
อืม
อ่า
ชัดเจน
เอางวดที่แปดแล้วได้พี่น้องเด้อครั้งที่แปดแล้วบ่แม่นบ่ใช่อย่าว่ากันนะครับ
เอาสิบงวด
ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับฝันดีฝันเข่าจังเอาจังลงทุนฝันดีฝันเข่าจังเอาพี่น้องครับ
ระวังโตสุดท้ายดีๆนะละโตได้สุดท้ายมันมักออกนะ
การลงทุนมีความเสี่ยง
ตำแหน่งเก่า
อืม
อ่า
ตำแหน่งเก่า
เพราะว่ามันแปลกหมู่
อ่า
พอยเฮห้าอย่าว่าเอฟซีเสียตะนึงหาอีกดิบัดนี้
ก็หมู่เด้หั่นเก้า
ก็แล้วแต่เพิ่นนั่นอยู่ที่ดวง
แล้วแต่เด้อบ่ได้วงกลม
แล้วแต่ดวงเพราะ
อืม
หยุด
ว่าพอยเฮห้าอันย่ำดูสุดบัดนี้
บ่หลายดอกจ้า
เบิ่งสามตัวนี่ก็ได้
เอาแต่
เลขแค่หกหาง
ตัวนี่เบิ่งสามตัวนี่
ก็แล้วแต่เพิ่นอันนั้นดวง
เบิ่งสามตัวนี่ก็ได้นี่
สามตัวแค่สองหางลงทุนเลยพี่น้องเลขบ่หลายตัว
เพราะว่าสองตัวอยู่นี่มันมาครบวงจรเด้นี่มันอยู่ในวงจรนี่หมดนี่
อืม
นี่นี่ กันวิ่งโลดวิ่งกันพุ่นก็วิ่งหาวิ่งหนึ่ง ตัวละนิดตัวละน้อย เอาพอเราไป เอฟ ซี ทางไล่สด
ค่ะเอาลงซะ
มีหลายบ่
หลายอยู่หาร้อย
เอาลงซะ
ทางเปียดเด้
เอา ตามนั้นนะครับพี่น้อง
อืม ได้
นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ
เห็นกันทุกคนไป
เฮงๆปังๆขอบคุณพ่อห้าคร
คัรับโชคหมานกันทุกคนทุกคนเด้อ
บ ครับ
เอฟ ซี เด้อนะครับ ขอบคุณมาเลยน้ำใจน้ำชากาแฟบ่ลืมบุญลืมคุณ เอฟ ซี นะครับให้มันหมานกันทุกคนทุกคนนะครับ อ่าน้ำเพิงเลือเสือเพิงปลานะครับ บางคนบางท่านก็ว่าโอ้ยปล่อยห้าจะแม่นแม่นคักแม่นอยู่หรอกครับหาแม่นมันก็แม่น
ยามมัน ยามมันขาว
หาบ่แม่นก็อย่าว่ากัน
ตามนั้นนะครับ
นะครับผม
ลงเลยบ่
เอาลงเลยเอาลงเลย
อ่ะโอเคเนาะ
ลงเวทีเลยบ่
เอาลงเลย เอฟ ซี เห็นครบแล้วก็ลง
อ่า
อ่ะ
เวที
เห็นเยอะ
ถ่าย
ไปเลย
แล้วแหละ <clears throat> ใครมาไม่ทันก็ดูย้อนหลัง
คลิปถ่ายคลิปจ้าบาทเนี่ย
ครับ โอเคเนาะ
ค่ะ เอางามอยู่
เอาถ่ายภาพนี่ไงเนี่ย
สวยงามวันนี้นะ
เห็นบ่ของข่อย
ใส่ของเจ้าบ่
ยืนนำกันนี่
ลงเลยบ่พ่อ
โอ้
ลงเลย
เอาเบิ่งเลยเห็นหรือที่
ค่อยมืดแม่ข่อยว่ามันบ่ถ่าย
ถ่าย
ถ่ายอยู่บ่
ถ่ายสด
โอ้มืดเนาะ
แกะลง
เอาเอาลงซะกระดาษมันโดนละ
ถ่ายภาพนิ่งอีกแล้วมามาถ่ายภาพนิ่งกัน
ถ่ายภาพนิ่งให้แล้วไป ถ่ายภาพนิ่ง
ยกโป้งยกโป้งนั่น
เอาขึ้นอีกจังน้อยเอาขึ้นอีกจังน้อยในกระดาษ ให้มันอยู่หมอง ข้อกระดุมเสือน
มันก็เป็นมืดเป็นไงบุ
บ่แนบก็ได้หรอก
สู่แสง
เดออกมาบ่ต้องแนบตัวเออ มันเป็นอัน มุมนี่มันมุมโศกมุมหมานว่าซั่น เข็ดเล่า
โอเค
อืม
หมองใดมันหมานเอาอยู่หมองหันละ
เออนั่งถึงนั่งมื้อนี้มันวันพุธแม่นบ่
อะ มาลง
ที่บูรพา
เออ
คือกันกับตึกแฮนล่ะว่างใดมันตาลายไปหมองหันละ
มองมองยังได้นั่งหมาเนี่ยนั่งหันไหนติ
เออ เอามื้อนี้ก็ขอให้หมานๆเฮงๆปังๆเฮยกช่องยกเพจ
งานย่ำใดก็ได้ย่ำนั่นเนาะ
ได้เฮอีกเด้อจ้าพี่น้อง ตำลาวของพอให้ห้า รู้สึกว่าเมื่อนี้เราจะค่อนข้างมั่นใจฝันชัดเจนเป็นโตเลยเนาะ
ฟันสองฟันวันนี้มันสิมาฟันใด
อืม
งานพ่อไป
ชัดเจนเลย
พ่อแล้วป่ะ
อ่ะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณพอให้ห้านะคะ มันมันกันเด้อจ้าพี่น้อง
เอาซัดทำกันไป
ตันตันสิ
ครับ ตกให้ถามตกให้